หลังจากที่ผมได้นั่งรถแดงนะครับผมสองแถวอะ ลงมาจากดอยสุเทพเรียบร้อยแล้วนะผมก็มาหาข้าวหาปลากินเสร็จเรียบร้อย ผมก็นั่งคิดอยู่ คือผมรู้สึกมันมีอะไรที่มันค้างคาใจผมอยากจะสะสางทำให้สำเร็จไปในทิศทางทีเดียวเลย ครับผม ผมเคยไปบึงกาฬนะครับผม เมื่อแต่ก่อนเนี้ยสมัยเกือบยี่สิบปีที่แล้วอ่ะบึงกาฬก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อจังหวัดหนองคายอยู่นะครับ ผมได้ไปที่วัดภูทอก วัดภูทอกนี่เป็นวัด ของหลวงพ่อ จวนนะครับผมซึ่งเป็นพระ สายพระป่านะครับผมเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ท่านได้สร้างวัดภูทอกนะครับผมแล้วก็ได้สร้างบันไดนะครับผมเดินขึ้นไปอย่างด้านบนนะครับ อ่าผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยไปกันยังหรือหรือบางคนอาจจะไม่เคยไปอ่าผมเคยไปมาแล้วครับผมเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้ว ผมไปแล้วผมทำไม่สำเร็จผม ถอดใจกลางทาง ผมขึ้นไปได้ประมาณชั้นสี่หรือชั้นห้าเลยแหละ แล้วผมก็กลัวกลัวความสูงเพราะบันไดจะเป็นบันไดที่ไต่หน้าผานะครับผมหน้าผาที่แบบสูงชันตั้งขึ้นแบบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็บันไดอ่ะจะเดินวนรอบเขาไปแบบนี้ครับ คือมองไปชะโงกไปเนี่ยคือเสียว <laughs> ในตอนนั้นนะ คือผม ผมผมกลัวผมก็เลย ลงคือไปไม่ถึงชั้นเจ็ดเพราะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นชั้นเจ็ดคือชั้นบนสุดคือบนยอดของภูเขาแล้วครับของภูลูกนั้น ก็ เลยคิดว่าอยากจะกลับไปทำให้มันสำเร็จ ผมก็เลยนั่งรถ แดงมาลงที่ สถานีรถบขสนะครับผม ของจังหวัดเชียงใหม่อ่าบขสสาม อาเขต ของจังหวัดเชียงใหม่เพื่อจะนั่งรถต่อไปนะครับผมไปยังจังหวัดบึงกาฬนะครับผมมันมีรถเชียงใหม่บึงกาฬอยู่นะครับผมแต่เที่ยวเที่ยวที่มีเนี่ยประมาณห้าโมงเย็นก็จะไปถึงบึงกาฬพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปลุยขึ้นภูทอกกันต่อ อ่าผมไม่รู้ว่าจะไปถึงกี่โมงเอาง่ายว่าไปถึงภูทอกแล้วเดี๋ยวก็หาทางไปกัน ถึงไม่มีรถไปเดี๋ยวผมก็จะหารถโบกรถไปอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม แต่ตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องไปลุยกันต่อแล้วล่ะ และตอนนี้รถเราก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผม เนี่ยนะครับ นี่คันสีเหลืองๆรถบึงกาฬเชียงใหม่ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถกัน รถออกห้าโมงเย็นนะครับผม จุดหมายปลายทางก็คือจังหวัดบึงกาฬ ก็น่าจะไปถึงช่วงเช้า ก็เดี๋ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าจะไปต่อยังไง เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับ ขณะนี้ก็เวลาตีห้าครึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่ารถบขส.จังหวัดอุดรนะครับผม ผมได้นั่งรถจากเชียงใหม่นะครับผม เพื่อจะไปลงที่บึงกาฬนะครับ แต่ ตอนนี้รถก็มาจอดส่งผู้โดยสารท่านอื่นที่สถานีอุดรนะครับผม ท่าบขส.คือจริงๆก็มีผ่านมันรถมันผ่านหลายจังหวัดไง มันก็มีขึ้นมีลงอะไรเงี้ย ผมก็หลับไปแล้วก็มาตื่นเอาช่วงแถว เอ่อหนองจังหวัดหนองบัวลำพู แล้วตอนนี้ก็มาถึงอุดรละ บรรยากาศ ผมมองเห็นไอ้เนี่ย รถสามล้อไอ้ อะไรวะเขาเรียกสกายแล็บใช่ไหม เออไอ้มอเตอร์ไซค์ที่เหมือน chopper ทางอีสานเนี่ยเขาแบบ แล้วด้านหลังเขาจะมีแบบเหมือน เขาทำเป็นหลังคาอะไรเงี้ยนะ เท่ดี นี่มอเตอร์ไซค์สกายแล็บ ตอนนี้รถก็วิ่งมาเข้าเขตจังหวัดบึงกาฬแล้วนะครับ และผมก็ได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่บนรถนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดจะไปภูทอกอ่ะให้มาลงที่อำเภอศรีวิไลเนี่ยจะใกล้กว่า สมมุติถ้าเกิดผมไปลงที่เอ่ออำเภอเอ่อตัวตัวตัวจังหวัดบึงกาฬใช่ไหมครับ ผมก็ต้องนั่งรถย้อนกลับมา ที่อำเภอศรีวิไลเนี่ย สรุปแล้วคือให้ลงที่เนี่ย สะดวกกว่า ครับผม ก็เดี๋ยวต้องลงที่อำเภอนี้แหละครับผมเพื่อต่อไปภูทอก ครับ ครับตอนนี้เราก็ลงจากรถทัวร์เรียบร้อยแล้วครับผมที่อำเภอศรีวิไลนะครับผม อ่า ตรงแยกไฟแดง เดี๋ยวเราต้องไฟแดงเนี้ย เราต้องเลี้ยวขวา ไป เอ่อทางที่จะไปวัดภูทอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกัน หลังจากที่ได้ลงรถนะครับผมเมื่อตรงแยกไฟแดงเนี้ย ผมก็ได้เลี้ยวขวามาแล้ว ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปยังไง แต่กำลังเดินอยู่ อาจจะต้องโบกรถมั้ง คิดว่านะ เดี๋ยว เอายังไงดีวะ คิดว่าโบกรถ แต่เดินไปหาจุดที่แบบว่า ยังไงอะที่มันโอเคอะ คืออยู่ในเส้นทางเนี่ยเราอยู่ในเส้นทางนั่นแหละ แต่เดี๋ยวไปดู ที่มันแบบว่าโอเคกว่านี้หน่อย ครับเพื่อนๆขณะนี้ผมก็เดินตามทางมันเรื่อยๆ ลองโบกรถดูสัก คันสองคันละก็ไม่จอด ผมจะเลือกเป็นเป้าหมายที่แบบเป็นรถกระบะนะ แบบว่ามีกระบะท้ายอะไรเงี้ยเราได้อาศัยนั่งไปเพราะว่าถ้าเป็นรถเก๋งกลัวเขาก็จะกลัวเราไงอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่จอดแต่ไม่เป็นไร ระยะทางประมาณยี่สิบโล ก็เดินไป โบกไปเรื่อย สรุปนะครับเพื่อนๆเราก็เดินกันมายาวๆ ตามระเบียบ พอทีเดินแบบว่าขึ้นรถไม่ได้นะ เดี๋ยวมีรถจอดถามเดี๋ยวมีรถจอดถาม แต่ตอนนี้เราไม่ได้อธิษฐานเดิน โอ้โหไม่เห็นมีใครจอดถามเลยเดินอย่างเดียวเลย จะโบกรถก็ไม่รับอีก สุดยอดเหมือนกัน โอเคไม่เป็นไรถ้าวันนี้เราไม่ถึงก็เดี๋ยวหาที่นอน แล้วเดี๋ยวเช้าเราค่อยขึ้น ตามแต่เรื่องเลยเดี๋ยวดูสถานการณ์เอา ตอนนี้เราก็ได้โบกขึ้นมาที่รถละ เป็นรถกระบะมีหลังคานะครับผม ก็พอดีลุงแกขับมาช้าๆผมก็เลยโบกรถแกก็จอด โชคดีครับแต่แกไปไม่ถึงภูทอกนะเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปเดินหน่อยนึงแต่ก็โอเคเหนื่อยน้อยลงครับผมและตอนนี้ผมก็ได้ลงจากรถที่อาศัยติดรถเข้ามานะครับพอดีลุงแกเลี้ยวเข้าตรงเนี่ยตรงป้ายซอยอะไรตรงเนี้ยเข้าไปข้างใน ผมต้องเดินตรงไปทางด้านนี้ถนน ผมก็ได้ขอบคุณอะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมด้วยความมีน้ำใจของลุง แต่เราต้องเดินไปอีกประมาณสิบเอ็ดกิโลครับผม ค่อยว่ากันก็ทุนมาได้ประมาณสัก สี่กิโลเกือบห้ากิโลครับ ผมเดินมาตลอดทางเลยนะเพื่อนๆก็จะเห็นป่ายาง เนี่ยฝั่งนี้ก็ป่ายางนะ อันนี้ก็ยาง เนี่ย ตลอดทางเลย อ่าบึงแปลว่าบึงกาฬเนี่ยเขาปลูกยางกันเยอะแถวนี้ครับผม ก็ดูแล้วก็ร่มรื่นครับผมอากาศที่นี่ก็เย็นนะอากาศเย็นแต่แดดร้อน ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาถึงที่วัดภูทอกแล้วนะครับหลังจากที่ได้เดินเข้ามานะครับผม ก็เราได้โบกรถไปครั้งหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับผมแต่โบกหลายครั้งแต่ได้อะที่สำเร็จอะได้หนึ่งครั้งได้ลุงคนนั้นแหละครับถึงบอก ครับและที่ได้เห็นอยู่นะครับผม อ่านั่นคือภูทอกนะครับผม ที่เป็นภูเขา หินนะครับผม และ รอบๆนั้นก็จะมีสะพานเป็นทางเดิน ไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่บนนั้นนะครับผม บรรยากาศภายในวัดสวยครับร่มรื่นครับซึ่งแตกต่างจาก เมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วที่ผมได้เคยมานะ ตรงนี้ก็ไม่มี ยังไม่มีตรงนี้ไม่มีไม่มีอะไรเลย โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะครับ บรรยากาศดีสวยด้วยครับผมร่มรื่น โอเค เดี๋ยวไปด้านในครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นภูทอกกันนะครับ ซึ่งด้านหลังของผมก็คือทางด้านล่างตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นด้านบนนะครับ นี่ครับ ไปกัน ช่วงนี้ก็จะเป็นบันไดหินนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีบันไดไม้ และนี่ก็คือทางขึ้นบันไดนะครับผมบันไดไม้ ชั้นที่หนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นกันเดี๋ยวเราให้เขาลงมาก่อน หลังจากที่ได้ขึ้นมาสักพักหนึ่ง <laughs> อาการหอบเริ่มออก เหนื่อย ตอนนี้เราจะขึ้นถึงชั้นสี่แล้ว อยู่ระหว่างทางอยู่ ช่วงเนี้ยที่ผมขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแบบทางบันไดขึ้นอย่างนี้ไง มันยังไม่ได้วนนะ คือแบบว่าเดินอะไรเงี้ยยัง โอ้ย เดี๋ยว ทำใจก่อน อันนี้คือทางขึ้นชั้นสี่ด้านบน ครับเพื่อนๆ และขณะนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึงชั้นห้าแล้วครับ ซึ่งบริเวณชั้นห้า ก็จะเป็นเหมือน อะไรอะผมเรียกไม่ถูก เหมือนเป็นห้อง แต่เป็นเป็นแบบว่าเป็นปูน เออเป็นเป็นหินนะฮะอ่าดูเนี่ย แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะฮะ อยู่แล้วเขาที่พื้นเนี่ยเขาก็จะปูกระเบื้อง ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเดินไม้นะครับ อ่า ออกไป แล้วก็มีจุดชมทิวทัศน์นะครับ เดี๋ยวผมขอไปกราบพระก่อน ครับผมตอนนี้อยู่ชั้นห้าแล้ว มีทั้งหมดเจ็ดชั้น เหลือแค่สอง ไหนๆเราก็มีโอกาสมาเที่ยววัดภูทอกแห่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของวัดแห่งนี้ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันสักหน่อยนะครับ วัดแห่งนี้นะครับผมสร้างขึ้นโดยหลวงพ่อจวนนะครับผม ซึ่งหลวงพ่อจวนท่านนะครับผมก็เป็นพระ สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับผม เป็นลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นปุริสโตนะครับผม ก็เป็นพระสายปฏิบัตินะครับ ท่านเกิดนิมิตนะครับ เห็นภูแห่งนี้นะครับผมในนิมิตเสร็จแล้วท่านก็ออกเสาะแสวงหานะครับ จนมาพบณที่สถานที่แห่งนี้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็ มีความตั้งใจนะครับ ที่จะทำบันไดเดิน ไต่หน้าผาเนี่ยขึ้นมานะครับผม โดย ท่านก็แรกๆก็ไปหาคนสร้างคนทำอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ทำแบบว่าคือเขาก็เรียกเงินเรียกเรียกทองแพงอ่ะคือสมัยนั้นพระเจ้าก็ไม่ไม่ได้มีเงินมีทองนึกออกไหมครับ หลวงพ่อท่านก็เลย รวบรวมเหล่าชาวบ้านนะครับผมแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา รวมถึงพระเถรเนนชีอะไรพวกนี้ครับผมมาร่วมกันสร้างนะครับสะพานแห่งนี้นะครับผม โดยเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผม ก็สร้างมาได้ทั้งหมดก็ เฉพาะบันไดนะครับผมที่วนขึ้นมาก็มีทั้งหมด ถึงชั้นเจ็ดนะครับผมส่วนชั้นเจ็ดด้านบนก็จะเป็นป่านะครับผมเป็นลานแล้วก็เป็นป่าซึ่งอยู่ด้านด้านบนสุดนะครับก็เปรียบเทียบเหมือนกับว่าสวรรค์มีเจ็ดชั้นนะครับผมและการเดินขึ้นมาก็เหมือนการเดินขึ้นมาชมมาเที่ยวในดินแดนของสวรรค์นะครับผม นี่ก็คือความเป็นมานะครับผมของภูทอกแห่งนี้นะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ในบริเวณของชั้นห้านะครับผม ซึ่งจะเห็นได้นะครับผมว่ามีรูปหล่อเหมือนนะครับผมของเหล่าครูบาอาจารย์นะครับผม คือหลายเลยนะครับผมไม่ว่าทั้งหลวงปู่มั่นบุริสโต แล้วก็ หลวงปู่จุนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเยอะแยะมากมายเลยครับผมสมเด็จพระอาจารย์โต คือเยอะมากครับ <laughs> ผมไม่รู้ ถ้าอ่านก็คงใช้เวลาเยอะ ครับเพื่อนๆและด้านหลังของผมนะครับผมก็เป็นจุดชมวิวนะครับผม นี่เราอยู่กันที่ชั้นห้านะครับผม ก็จะมีวิว อ่ามองเห็นแบบสุดลูกหูลูกตาเลย นะครับแม้กระทั่งด้านล่างของวัดนะครับ ตรงนู้น บรรยากาศ สวยไหมครับ เราเหลืออีกสองชั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ บรรยากาศครับผม มองไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยแต่จริงๆแล้วนะครับผม ถ้าเราคือวันนี้เมฆหมอกมันเยอะไม่งั้นเราจะมองเห็นภูลังกาเลยนะเพราะนี้เขามีป้ายเขียนอยู่ตรงนี้ครับ จุดชมวิวเห็นนะอันนี้วิวภูลังกา คือตรงนั้นมันจะเป็นแบบว่าเป็นเขา ที่ว่าเขามาไหว้พญานาคอะไรกันนะครับผมแต่ว่าเรามองไม่เห็นนะ เหมือนกับว่าเมฆหมอกมันเยอะไง เห็นก็ไกลๆนู่นนะ ครับตอนนี้เราก็มาถึงชั้นหกแล้วนะครับที่เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับเปรียบเทียบเหมือนสวรรค์นะครับผมสวรรค์ชั้นเจ็ดก็คือสวรรค์มีเจ็ดชั้นอะไรเงี้ยนะครับผม ก็เนี่ยเรากำลังจะขึ้นสวรรค์ชั้นที่หก นะครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงทางเดินชั้นที่หกแล้วนะครับ ก็จะดูหวาดเสียวหน่อย คือเสียวเลยแหละ เป็นทางเดินเล็กๆแล้วก็มีเล่นระดับ สูงต่ำ โอ้โห แค่เห็นก็ขาสั่นแล้ว คือ มันหวิวอะอ่ะ ดูนะ เนี่ยคือมองไปก็เห็นเห็นเลย ลงไปข้างล่างเลยแล้วเนี่ยบันได เดินไป โอ้โห เสียวไม่เสียวก็ดูเอา โอ้ย ถ้าใครแบบว่าไม่ค่อยกลัวความสูงนะเดินชิดซ้ายเยอะๆผมอะส่วนผมอะชิดขวาเยอะๆเลย เรียกว่าง่ายว่าเบียดเบียดกับเอ่อภูเขาเลยดีกว่า ทางเดินเอ่อบางช่วงก็จะมีหลังคานะหลังคาสังกะสีเงี้ย บางช่วงคือเหมือนกับว่าเขากันน้ำฝนที่ไหลจาก เอ่อบนเขาลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่านะครับเพื่อนๆแล้วนี่ก็คือวิวนะครับผมชั้นหก วิวของชั้นหก ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงาม มองไปไกลแบบสุดหูลูกตาเลยครับผม รู้สึกว่าทางนู้นนะจะเป็นประเทศลาวนะครับผมเพราะว่าหนองบัวเอ้ยไม่ใช่พูดผิด บึงกาฬเนี่ยครับผมก็จะติดกับประเทศลาวนะครับทางด้านนู้นนะครับ เสียวครับเสียว เสียว ครับเพื่อนๆช่วงทางเดินข้างหน้าผมเนี่ยจะแคบเลยนะ ก็เป็นทางที่แคบ ติดกับหน้าผาเลย ก็เสียวๆอยู่ ครับหลังจากที่เราได้เดินชั้นหกมานะครับผม ก็จะมาเจอเหมือนเป็นทางป่า อ่า เป็นแบบว่าอยู่ใน หลืบของภูเขานะครับผม ก็จะมีหินเห็นนะ สวยนะ เนี่ยลักษณะ ครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นทางที่ขึ้นชั้นเจ็ดนะ เพราะว่าชั้นเจ็ดจะอยู่บนยอดเขาสุดเลย ครับ แล้วผมสังเกตเห็นเนี่ยเหมือนเกล็ดผมว่าดูดูไปก็เหมือนเกล็ดพญานาคเหมือนกันนะ หรือผมมโนเองวะ ผมก็ไม่รู้นะ อ่าดูอ่ะ เพื่อนๆดูนะ เนี่ย ก็คือหินก็มีลักษณะคล้ายๆนะ คล้ายๆคลึงเหมือนกันนะ หรือเป็นเพราะอันนี้เราคิดแบบวิทยาศาสตร์นะ เป็นเพราะ เอ่อทางธรณีวิทยาอะไรแบบพื้นที่ในแถบๆนี้หรือเปล่า ที่ทำให้หินแบบ แยกชั้นแยกอะไรแบบเนี้ยครับผม ลักษณะ เนี่ยทางนี้ก็มีเป็นลักษณะคล้ายๆกัน อะไรเงี้ย แต่อาจจะเรียงตัวไม่สวยหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าคล้ายๆลักษณะคือคล้ายๆกัน คล้ายๆคลึงอะไรประมาณนั้นนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นเหมือนป่าไผ่อะไรเงี้ย มันก็จะเดินสบายหน่อย เนี่ยครับผมเป็นทางเดินแล้วก็มีป่าไผ่ อยู่ด้านฝั่งซ้าย ทางเดินก็จะเป็นทางปูนนะครับผมเหมือนเราเดินเดินบน เอ่อบนภูเขาอะ แต่ก็อาจจะชิดๆกับหน้าผาหน่อยนี่คือหน้าผา อันนี้ผมอยู่ระหว่างชั้นที่หกนะครับผมหก หกจะขึ้นไปเจ็ด ครับเพื่อนๆแล้วผมก็ขึ้นมายืนอยู่บนหน้าผานะครับผม น่าจะเป็นชั้นบนสุดละ แต่มันก็ยังมีทางเดินวนไปอีกนะ ตรงนี้เป็นผาหิน ไม่กล้าไปยืนมินมิน เสียว เนี่ยครับ ข้างล่างคือวัดนะ นะคือคือวัดภูทอกที่เราขึ้นมา บรรยากาศก็ชมวิว แบบนี้เลย อากาศลมก็พัดเย็นครับผม แต่แดดยังมีแดดอยู่ ชั้นเจ็ดส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่านะเนี่ยผมเดิน อยู่ในป่าข้างบนเดินวนไปวนมาอยู่ ครับผม เพราะว่าบนสุดแล้วไงด้านบนสุดมันก็จะเป็นต้นไม้นึกออกไหม ปกคลุมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นพื้นดิน ไม่มีพื้นหินแล้วเป็นพื้นดิน โอเควันนี้เราก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ เราได้เดินมาถึงด้านบนสุดละ ผมเดินวนมาเป็นรอบๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างแล้วครับผม เพื่อนๆและนี่ก็คือ เอ่อพุทธวิหารนะครับผม ซึ่งตั้งอยู่บนหน้าผานะครับอ่าสังเกตนะอันนี้คือฝั่งหนึ่งและนั่นคือเป็นหินที่แยกออกไป เป็นหินก้อนเดียวเลยนะครับ เนี่ย แยกออกไป แล้วก็มีการสร้างสะพานไม้นะครับเชื่อมกับหินก้อนนี้แล้วก็ได้สร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับ ไว้ด้านใน ไปดูกันครับผม พุทธวิหาร นี่เราข้ามมาสู่หินที่ว่าตั้งอยู่โดดๆแล้วนะครับ โดยมีสะพานไม้เชื่อมไว้ อ่ะเนี่ยครับ สวยมากครับด้านหลังเราจะเห็นภูทอกที่ผมได้ขึ้นไป เนี่ยครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นภูอะไรนะผมลืมชื่อไปแล้ว เนี่ย ด้านหลังผม สวยครับ และบริเวณพุทธวิหารนะครับผม ก็จะเป็นอันนี้คือเป็นแท่งหินแล้วก็ได้ทำหลังคานะครับผมเหมือนยึดโครงติดกับ เอ่อหินนี้ไว้นะครับแล้วก็ ปูไม้กระดานแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับผมแล้วก็รูปหล่อเหมือนของ หลวงพ่อจวนนะครับผม ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับผม เหมือนว่ามาเที่ยววัดด้วยแล้วก็ มาได้เที่ยวดื่มด่ำบรรยากาศ ด้วยแล้วก็แบบลุยๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมแนะนำเลยที่นี่เหมาะนะครับแต่อย่าลืมนะครับสถานที่นี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับผม เพราะด้วยเจตจำนงของ หลวงพ่อจวนท่านสร้างที่นี่เอาไว้นะครับผมเพื่อเป็นที่วิปัสสนากรรมฐานนะครับผม แล้วก็ ให้เปิดโอกาสให้ประชาชนคนอื่นๆนะครับผมได้เข้ามาร่วมนะครับผมมาเยี่ยมชมนะครับ หรือจะมาปฏิบัติธรรมก็ได้นะครับผม บรรยากาศ ถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับมาบึงกาฬนะครับผม ก็แวะมาเที่ยวชมที่นี่กันได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ก็พาเที่ยวทัวร์ ครบหมดทุกชั้นละ สำเร็จหมดละ เดี๋ยวจะเดินลงไปข้างล่างแล้วครับผม แล้วก็น่ะกลับครับผมแต่ก่อนกลับก็เลยว่าเดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมหาน้องหน่อย พอดีน้องก็อยู่แถวๆ เอ่อบึงกาฬเนี่ยครับผม อยู่แถวๆอำเภอโซ่พิสัย ก็เดี๋ยวว่าจะ แวะไปหาน้องเขาหน่อยแต่ไม่รู้จะไปยังไงจะโบกรถหรือจะเดินอะไรผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ